บรรยากาศงานรับบิบ งานอินทนนท์นะครับ ครั้งที่ 14 นะ วันพรุ่งนี้นะครับ ตอนนี้เรารับบิบเรียบร้อยนะครับผมกับอเนกนะ ลองไปตรวจเช็คดู ติดเลย 1 อัน โอเคอเนกขึ้นแล้ว โอเคคุณคมครับไปอุ้ยแก่เลย 50 ถึง 54
ต่อไปก็ท่านก็จะสมัครในนามของพรรคเพื่อไทย
ตอนนี้เรามาอยู่ที่งานแล้ว
ค่ะ
ท่านต่อไปนะฮะ
นะครับก็พอ
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ของเราค่ะท่านวีรพงษ์ฤทธิ์รอดค่ะ
หน้าเส้นอยู่ตรงนี้นี่เอง พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ น่อินทนนท์ครั้งที่ 14 เนาะ ถ้าของผมก็น่าจะเป็นครั้งที่ 6 ละ ที่มานะครับ ประชาชนคละคล่ำเนี่ยนักปั่นคละคล่ำ เดี๋ยวเขาก็รอกันนะ ปั่นขึ้น ใกล้ละ 7 โมงเขาจะปล่อยตัวนะครับ เอาจริงนะปีนี้เนี่ยเขาบอกว่าแบ่งตามช่วงอายุ 50 60 70 20 30ดูหน้านะอันนี้รุ่น 50 กันนะ
ต้องผ่านจุดสตาร์ททุกคัน
มันกระตอย
นะครับ ข้อที่ 4 นะครับที่จะนำเรียนชี้แจงนะครับนำเรียนที่ 2 จะเพิ่งมา
เว็บหนึ่งของเราไปแล้วนะคะเราปล่อยเว็บหนึ่งของเราไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีกับการ
เริ่มปล่อยกลุ่มที่ 1ไปแล้วครับ
2 1 9 มีความสนุกสนานสร้างมิตรภาพระหว่างเส้นทางของทุกท่านด้วยนะคะ
เอาละนะหลังปล่อยตัวแล้วนะครับตตม.มี2หน่วย ไปข้างหน้า <laughs> ข้าวแกงมีไหนสุดท้าย โชคดีทุกคน เย้ผ่านด่านที่1นะครับ และข้างหน้านี่คือ เนินตัดตัว อันที่1สวัสดีครับ <laughs> มาทุกปีใช่ไหมครับ ใช่ผมจำได้เสื้อสีชมพูรถงี้นะ <laughs> โอเคครับชันสุดๆ นี่ครับเนินพระธาตุ เราเริ่มเห็นแล้วนะ ยอดอยู่ตรงนู้นนั่นแหละครับหลังจากนี้คือ สุดยอด ความชัน 17% จะมาแล้ว ไม่ไหวก็จอดสิครับ ฮะเนินพระธาตุ ใกล้แล้วอันนี้วิวสวยไหม ตอนนี้เราอยู่ที่กิ่วแม่ปาน
ความสูง 2,157 เมตร เดี๋ยวไปต่อนะจ๊ะ วันนี้ก็ต้องกินนี่ก่อน จัดขนมปังก่อนนะ เที่ยงแล้ว หิว ป่านนี้ 7 โมงแล้ว
เนี่ยผ่านเนินพระธาตุมาก็เจอกิ่วแม่ปานเห็นไหมสวยนะดอยหัวเสือ สวยจัง ข้างหลังก็มาเรื่อยๆครับนิดๆหน่อยๆ มาดู speed การปั่นนะอันนี้ผมเต็มคราบแล้ว นี่ พี่เขาอยู่ข้างๆแซงแล้ว <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> จูงครับแซงอะเราปั่นอะโดนแซงอะ <laughs> อ้าวมาถึงแล้ว TOT อีกเนินเดียวนะจ๊ะ นี่ ขอบคุณครับหน่วยกู้ภัยนพรัตน์นะครับเอาน้ำมาแจกนะครับขอบคุณมากครับเหลืออีกเนินเดียวครับไป ผ่านเนิน TOT มาได้ครับไม่มีจูงไม่มีจูงปีนี้ ไปได้ไปได้ ไป finish อยู่ข้างหน้าครับอีกแค่กิโลเดียวผ่านเนินนี้ก็จบแล้วนะเจ๊ ไป มาถึงแล้วนะ จุดสำคัญนี่ครับข้าวแกงมีไหนอยู่ที่นี่นะครับอร่อยที่สุดแล้วเนี่ย ขอบคุณมากครับ ตอนนี้ก็ รอ ขึ้นรถบรรทุกกลับลงไปข้างล่างกัน รอนู่นเต็มเลยครับข้างใน โอเค อยู่บนรถกันแล้วเตรียมไปได้ ความสนุกอีกอย่างครับ ปั่นดอยเองนะ นี่แหละ ยืนอยู่ในรถเนี่ยเกร็งสุดๆนะแขนนี่เป็นกล้ามเลยครับ ดอยหัวเสือสวยนะ ค่อยๆไหลลงไปฮะโอ้โห แขนนี่ โอเค อ๋อที่อุทยานเลยครับ โอเคเดินทางปลอดภัยกันนะครับ ครับครับ ครับ นะครับ แล้วก็จบกันที่นี่นะครับกม31ครับ